นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัปปมาโท จะธัมเมสุติอีณบัดนี้จักได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา เป็นการต้อนรับอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีศรัทธาหนักแน่นในพระพุทธศาสนา ซึ่งเดินทางมาวัดในวันพระ ถามว่ามาเพื่ออะไร ตอบว่า มาเพื่อบำเพ็ญคุณงามความดีอันมีประการต่างๆไม่ว่าจะเป็นความดีที่เกิดจากทาน ความดีที่เกิดจากศีล ความดีที่เกิดจากการภาวนา ถ้าเป็นความดีแล้ว ท่านทั้งหลาย มีความตั้งใจจะบำเพ็ญให้เต็มที่ วันนี้ เนื้อหาสาระในพระธรรมเทศนา จะปรารภประเด็นสำคัญเพียงสองประเด็น ขอให้ญาติโยมทั้งหลายตั้งอกตั้งใจฟัง ให้สมกับเป็นวันพระ ความตั้งใจให้ดีเนี่ย ควรมีให้มากที่สุดทำให้เต็มที่ในวันพระ เพราะชื่อวันก็บอกแล้ว ว่าเป็นวันพระ คำว่าพระนั้นแปลว่าอะไร ญาติโยมถามใจ ของท่านบ้างหรือเปล่าว่าวันพระนั้นแปลว่าอะไร คำว่าพระนั้นแปลว่าประเสริฐ ความประเสริฐเกิดจากอะไร ความประเสริฐก็เกิดจากความดีพร้อม คือความดีที่ไม่บกพร่อง ถามว่าอะไรดี ก็ตอบว่า กาย วาจา และก็ใจ ดีพร้อมกันไปทั้งสามด้าน ไม่ขาดตกบกพร่องด้านหนึ่งด้านใด ใจจะคิดอะไรในวันนี้ก็ขอให้คิดดี เพราะเป็นวันที่ญาติโยมมาเข้าใกล้พระ จะพูดจาพาทีก็ต้องพูดจาเฉพาะเรื่องดีๆ จะทำเรื่องใดๆก็ต้องทำให้ดีๆ ให้สมกับเป็นวันพระ <coughs> เพราะว่าพระแปลว่าประเสริฐ ประเสริฐก็เกิดจากความสมบูรณ์ เป็นความดีที่สมบูรณ์ที่เกิดทางกาย ทางวาจา และที่เกิดทางใจ ถ้าหากว่าเป็นวันพระญาติโยมทั้งหลายเกิดปล่อยใจ ให้คิดเรื่องที่ไม่ดี พูดคำที่ไม่ดี ทำเรื่องที่ไม่ดี ก็กลายเป็นว่าเราประพฤติตัวไม่เหมาะสมกับกาลเทศะ วันพระซึ่งจะต้องประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นคนดี แต่กลับปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะฮะ ไม่มีโอกาสเข้าถึงดีดังที่ว่ามาแล้ว ก็เรียกกันว่าเราไม่ประพฤติปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับกาลเทศะ เหมือนในการฟังเทศน์ขณะนี้ญาติโยมก็ต้องตั้งใจฟังให้ดี ถ้าญาติโยมตั้งใจฟังไม่ดีก็แสดงว่าโยมก็ยังไม่เข้าถึงพระ ยังมีอะไรสกัดกั้นญาติโยมอยู่ ธรรมะก็เลยไม่เข้าไปทางหูญาติโยม หรือเข้าไปทางหูก็เข้าทางซ้ายก็ออกทางขวา เรียกกันว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูฝา ถ้าผู้ใดทำไปอย่างนี้ ไม่เรียกว่าเป็นพหูสูตร ไม่เรียกว่าเป็นคนฟังธรรมะมาก แต่จะเรียกกันว่าเป็นพหูรูด เข้าข้างซ้ายก็รูดออกข้างขวา แม้จะเข้าวัดเข้าวาเนี่ยเป็นสิบสิบปี ก็ไม่มีโอกาสได้บรรลุถึงธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน ฉะนั้นญาติโยมก็จะต้องตั้งอกตั้งใจฟัง ให้สมกับข้ออุเทศที่อาตมาภาพได้ยกขึ้นไว้ในตอนต้นว่า อัปปมาโทจะธัมเมสุ ซึ่งแปลว่า ความไม่ประมาทนั้นจะต้องมีในทุกๆเรื่อง ธัมเมสุก็แปลว่าในธรรมทั้งหลาย ธรรมะในที่นี้หมายความว่าเรื่องต่างๆ สิ่งต่างๆ ที่เราได้ฟังที่เราได้เห็น เราต้องไม่มองข้าม จะต้องทำความไม่ประมาทในเรื่องเหล่านั้นให้มาก เอายกตัวอย่างว่า เราก้าวเข้ามาวัด เดินเข้ามาทางหน้าวิหารหรือพระวิหารหรือทางหน้าเมรุ ญาติโยมก็จะเห็นว่ามีการกางเต็นท์มากกว่าปกติ มีพวงหรีด มีพวงมาลัยซึ่งอยู่ข้างในอีกก็มี เห็นเรื่องนี้เห็นสิ่งนี้ต่อหน้าต่อตา ญาติโยมก็ไม่ไม่ควรจะก้มหน้าก้มตาเดินผ่านไปเฉยๆควรจะได้ฉุกคิดสักนิดหนึ่งว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่ประมาทในเรื่องทั้งหลาย ถ้าหากว่าโยมหยุดคิดสักนิดหนึ่งก็จะรู้ว่าอ๋อ โยมแม่ของท่านเจ้าคุณคือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิต ท่านถึงแก่กรรม ถ้าพระเดชพระคุณท่านจึงนำศพของโยมแม่ท่านมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนี้ มีการสวดเป็นประจำทุกค่ำคืนเวลา สิบเก้านาฬิกา เมื่อคืนที่ผ่านไปดูเหมือนจะเป็นคืนที่สาม ญาติโยมอยากจะมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลเนี่ยญาติโยมก็มาก่อนเวลากันหน่อย มาก่อนเวลาก็ฟังท่านพระครูวิเชียรท่านเทศเรื่องต่างๆท่านจะนั่งเทศเดินเทศในตอนนี้จะไม่นั่งบนธรรมาสน์ เทศต้อนรับญาติโยม พระเถระรูปใดมาท่านพระครูวิเชียรท่านก็ต้องทักทาย บัดนี้เจ้าประคุณสมเด็จรูปนั้นรูปนี้มาแล้ว บัดนี้คุณหญิงนั่นมาแล้วท่านผู้หญิงนี้มาแล้ว บัดนี้ท่านนายพลทองย้อยมาแล้วอะไรเงี้ย ท่านพระครูวิเชียรท่านจะทักทุกค่ำคืนนะโยมมากัน แล้วจะได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระเถระ ซึ่งเป็นพระที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในการเทศน์ และที่สำคัญก็คือว่าญาติโยมเนี่ยเราเป็นชาววัดประยุรวงศ์ เราจะต้องไม่ทอดทิ้งกัน มีอะไรเกิดขึ้น โยมจะต้องสดับรับรู้ช่วยเป็นหูเป็นตา ในเรื่องของความพลัดพราก จากพ่อจากแม่นี่เป็นเรื่องสำคัญนะโยมนะ ถ้าหากว่าญาติโยมไม่มาให้กำลังใจกันเลยเนี่ย ก็เรียกกันว่ายังแล้งน้ำใจกันอยู่ อันญาติโยมก็ควรจะมาฟังเทศน์ฟังธรรมมาร่วมงานกันหน่อย ไม่ใช่ว่าโยมออกจากที่นี่ไปที่อื่น แล้วก็มีโยมถามว่านี่คุณ ไปร่วมทำบุญงานศพโยมแม่ท่านเจ้าคุณท่านหรือเปล่า โยมก็ตอบแบบไม่รับผิดชอบว่าไม่ได้ไปเลยได้แต่เดินผ่านนะแหมเสียหน้ามาก อย่าไปทำอย่างนั้น คืนนี้เป็นคืนที่สี่ก็มีการบำเพ็ญกุศล การบำเพ็ญกุศลจะมีต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบหก และวันที่สิบเจ็ดจะมีการพระราชทานเพลิงศพนะโยมนะ ให้ญาติโยมจำกันไว้ ไม่ใช่จำกันไว้เฉพาะตัวขอให้ท่านทั้งหลายนำข่าวนี้ไปบอกกัน ไปบอกกันญาติโยมจะได้มาฟังเทศน์กันมากๆนี่เป็นเรื่องที่ขอบอกเล่ากล่าวขาน ให้ญาติโยมได้ทราบได้ทั่วถึงกันนี่เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองจักได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา ว่าด้วยเรื่องการไม่มองข้าม ก็คือเรื่องความไม่ประมาทนั่นเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นเหตุให้เกิดมงคล ผู้ใดใครก็ตามนะฮะเป็นผู้ที่ไม่มองข้ามเรื่องที่ควรมอง แต่มีความคิดไตร่ตรองเรื่องราวต่างๆอยู่เสมอเสมอ บุคคลผู้นั้นน่าจะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำไมจึงมีความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า เพราะจะทำให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจในเรื่องต่างๆอ้าวเช่นเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่ประเทศเนปาล ท่านทั้งหลายคงจะได้รับทราบข่าวอย่างกว้างขวางแล้วแหละ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานี้ เกิด ธรณีพิบัติที่ประเทศเนปาล ไอ้จุดที่มันเกิดนั้นห่างจาก กรุงกัดมันดุ ประมาณห้าสิบกิโล ใกล้ๆกับเมืองโปกคาล่า ทั้งสองเมืองเนี่ย อาตมาพร้อมด้วยพระเถระหลายรูป ได้มีโอกาส ไปเที่ยวจาริกแสวงบุญหลายครั้งหลายหน มีวัดฮินดูเนี่ยซึ่งงามๆหลายวัดอยู่ตามบริเวณนั้นนะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วโยม ตั้งแต่เกิดแผ่นดินไหวนี่วัดฮินดู ซึ่งเราดูสวยสดงดงามปัจจุบันไม่มีให้เห็นแล้ว บางที่นี้นะเขารักษาไว้เป็นมรดกโลกเสียด้วยซ้ำ เพราะอะไรเพราะสร้างมานาน บางแห่งนี้สร้างมาประมาณสองร้อยกว่าปีสามร้อยกว่าปี แต่ว่าบางแห่งสร้างไม่ถึงหรอกสร้างหลังจากแผ่นดินไหวครั้งก่อนมันเกิดขึ้นประมาณแปดสิบเอ็ดปี เมื่อประมาณแปดสิบเอ็ดปีเนี่ย เคยเกิดธรณีพิบัติมาครั้งหนึ่ง ครั้งโน้นคนตายมากประมาณสี่ห้าหมื่นคน แต่ว่าคราวครั้งนี้ก็ไม่เบานะโยมนะ เดิมทีเราเข้าใจว่าประมาณตาย สามพัน สี่พัน แต่ค้นศพไปทุกวันทุกวันเดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็นหมื่นแล้ว ยังค้นไม่เจอกันอีกหลายหมื่นศพ ที่ถูกซากอิฐซากดินมันกลบอยู่ข้างใต้นะมีอีกเยอะเลยทีเดียว เป็นเรื่องที่น่าสังเกตอยู่ว่าสำหรับวัดในพระพุทธศาสนา ซึ่งพุทธบริษัทส่วนใหญ่มีใจเมตตาเนี่ย กับอยู่รอดปลอดภัยไม่ได้รับอันตรายประการใดโยมนึกดูนะไอ้นี่ไม่ควรจะมองข้าม ขบคิดพิจารณาดูให้ดี ว่าอยู่บนพื้นที่เดียวกันใกล้ๆกันเนี่ย แต่ทำไมบางแห่งนี่กลับได้รับความเสียหายอย่างหนัก แต่บางแห่งก็กลับปลอดภัย จึงทำให้นึกถึงพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ตรัสกับอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เมื่อครั้งที่พระองค์ยังทรงมีชีวิตอยู่ จะเล่าเรื่องให้โยมฟังสักนิดหนึ่ง ว่าเย็นวันหนึ่งอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่วัดพระเชตวัน วัดพระเชตวันนี่เป็นวัดที่ท่านอนาถอนาถบิณฑิกะเศรษฐีสร้างถวายพระพุทธเจ้า แล้วเวลาพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่นั่นอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็มักจะเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ไปเช้าบ้าง ไปเย็นบ้าง เวลาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทีไรเนี่ยอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยก็จะเข้าไปนั่งใกล้ๆเหมือนกับญาติโยมเนี่ย เวลาเข้ามาวัดโยมก็นั่งใกล้ๆกับพระ ญาติโยมจะนั่งไกลๆก็มีไม่กี่ท่านหรอก แต่นั่งไกลก็หมายความว่ายังพอมองเห็นกัน ยังฟังเสียงได้ชัดเจน ไม่มีญาติโยมท่านใดไปนั่งอยู่ท้ายวัดเวลามาวันพระนะ ก็มักจะมานั่งอยู่ในวิหารอย่างเนี้ยเขาเรียกว่ามานั่งใกล้ ที่มานั่งใกล้ก็เพราะว่าคุณโยมประกาศตนเป็นอุบาสกอุบาสิกา อุบาสกก็แปลว่าผู้นั่งใกล้ อุบาสิกาก็แปลผู้นั่งใกล้ ถามว่าใกล้อะไรก็คือใกล้พระนั่นแหละญาติโยมต้องการจะมานั่งใกล้พระ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็เข้าไปนั่งใกล้ๆพระพุทธเจ้า แล้วพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสขึ้นมาว่ายังไงละโยมตั้งใจฟังนะ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าดูก่อนคฤหบดีหรือว่าดูกระคฤหบดี ผู้ที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ผู้ที่โกงกินทรัพย์สินคนอื่น ผู้ที่ประพฤติผิดในกามหรือประพฤติผิดประเวณี ผู้ที่ชอบพูดปดมดเท็จหลอกลวงคนอื่น และผู้ที่ตกเป็นทาสสุรายาเมา เขาผู้นั้น จะต้องประสบเวรภัย ในปัจจุบันนี้ และในอนาคต ย่อมประสบกับทุกโทมนัสก็แปลว่าความเล่าร้อนใจ ตายจากโลกนี้ไป ก็ตกนรกคือเข้าถึงสุคติ เช่นไปเกิดเป็นเปรต เป็นสัตว์นรกเป็นอสุรกายหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างหนึ่งอย่างใด ส่วนผู้ที่งดเว้นจากการฆ่าจากการโกงจากการประพฤติผิดในกาม จากการพูดปดมดเท็จ เว้นสุรายาเมาได้เป็นอันเป็นเด็ดขาด บุคคลผู้นั้น จะผ่านพ้นเวรภัยที่เกิดขึ้นในโลกนี้ โยมฟังแล้วเป็นยังไง พระพุทธเจ้าสอนชาวพุทธเรานี่นะ ให้เว้นจากการสร้างเวรเว้นจากบาปกรรมทำชั่วอย่างน้อยห้าประการเป็นเบื้องต้น ความชั่วห้าประการที่คนในศาสนาอื่นเนี่ย เขาเห็นว่าเป็นกรรมดีนะ แต่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ใช่ดีนะไอ้ห้าประเภทเนี้ยห้าประเภทคืออะไรบ้างฆ่ากันไม่ดี ขโมยกันไม่ดี ประพฤติผิดประเวณีต่อกันไม่ดี โกหกกันไม่ดี ต่อปล่อยตัวเป็นทาสของสุรายาเมาทุกวี่ทุกวันมันไม่ดี พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ดีแล้วท่านก็สอนให้เราเนี่ยงดเว้นจากเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ แต่มีคำสอนในศาสนาอื่นเขาสอนว่าดี โยมได้ฟังไหม เมื่อสิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ย ห้าวันเนี่ยตั้งแต่ต้นต้นเดือนพฤศจิกาจนเกือบถึงกลางเดือนเนี่ย แต่ว่าพิธีครึกโครมมากในตอนต้นต้นเดือนเนี่ย เขาเรียกพิธีฆ่าสัตว์บูชาเจ้าแม่การี เรียกว่าเจ้าแม่กาลีก็แล้วกันนะฮะแต่ชื่อเขาเรียกต่างๆกันไป ไปจับวัวจับควายจับแพะจับแกะ จำนวนห้าแสนตัว ให้มายืนทอดอารมณ์เต็มทุ่งเลย แล้วก็ให้คนเนี่ยถือมีดแบบคมกริบนะจำนวนเป็นร้อยคนนะโยม เดินเข้ามาฟันคอสัตว์ต้องฟันให้ขาด ฟันตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม เลือดพุ่งกระฉูด ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งไปหมดเต็มท้องทุ่ง เขาทำที่ไหนโยมชื่อว่าปาริยปุรีหรือปาริยปุระ เป็นเขตชายแดนระหว่างเนปาลกับประเทศอินเดีย ตอนนั้นออกข่าวคนประณามกันไปทั่วโลกแม้แต่ชาวเนปาลก็ประณามกันใหญ่ ไม่เห็นด้วยกับพิธีบูชาบวงสรวงเจ้าแม่กาลีประเภทนี้ หลังจากนั้นมาอีกประมาณกี่เดือนโยมนับไปสิพฤศจิกามาถึงเมษาประมาณห้าเดือน โอ้โหมันเกิดภัยพิบัติ เรียกกันว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเป็นอยัมมทันตา คนเนปาลหลายคนตอนนี้หวาดกลัวเป็นการใหญ่ที่รอดตายมา ถ้าอาตมาพูดให้ได้ยินถึงหูเขาอาตมาจะบอกคุณไม่ต้องกลัวหรอก ยังไงยังไงมันก็ต้องมาถึงตัวคุณอยู่ดี จะหนีไปที่ไหนหนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องความตาย ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อพระพุทธเจ้าสอนเราว่าอย่าประมาทในเรื่องต่างๆอย่าเข้าใจว่าเรื่องที่ไม่ดีนั้นมันดีนะ ในขณะที่ผลแห่งกรรมไม่ดีนะมันยังมาไม่ไม่มาถึงตัวเนี่ย เราก็ไม่กลัวไม่เกรงว่าไอ้ผลไม่ดีหรือผลแห่งบาป มันจะส่งผลต่อเราหรือไม่ แต่ว่าการผ่านไปไอ้เรื่องที่เราไม่ดีทำไว้นี่แหละมันจะก่อเหตุ มันจะส่งผลต่อตนเองอยู่ร่ำไป นี่เล่าเรื่องจริงให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง โยมคนหนึ่งอายุประมาณสักห้าสิบกว่าปี เคยบวชเป็นพระมาประมาณห้าพรรษา แล้วก็สึกออกมา เสร็จแล้วก็มามีครอบครัวทำมาหากินเหมือนกับคนทั่วไป สึกมาได้ประมาณสักแปดปีเกิดมีปัญหาในด้านสุขภาพ ตรงบริเวณคอหอยนิยมมาเกิดเป็นฝีขึ้นมา เสร็จแล้วก็มารักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราช ก็รู้จักกันมาว่าเอ๊ะก็ไม่เห็นมีอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดี จนกระทั่งป่วยหนัก อาตมาก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยม เสร็จแล้วก็ไปถามว่าพี่ทวน เอ๊ะทำไมนี่เท่าที่รู้จักกันมานี่ทำแต่คุณงามความดีมาโดยตลอด แล้วทำไมจู่ๆมันจะต้องมาจอดเนี่ยด้วยโรคภัยไข้เจ็บมันประหลาดอย่างนี้ มันเกิดอะไรขึ้นมา โยมย้อยเปิดเบาๆหน่อยอาตมาเป็นโรคหัวใจ เออตกใจหมดเลย นึกว่ามีโจรมาบุกปล้นพระสิ เอานี่เล่าเรื่องฟังต่อไปนะ ก็ถามว่าพี่ทวนทำไมจึงเป็นอย่างนี้แกชื่อทวนนะโยม แม้วันนั้นโชคดีก็อาตมาเหลือเกิน แกได้เล่าเบื้องหลังให้ฟังว่า ท่านมหา ผมนั้นน่ะ เผลอสติไปหน่อย ปัจจุบันบาปกรรมนั้นมันตามทันผมแล้วเนี่ยถามว่ามันเรื่องอะไร ตอนที่แกอยู่บวชเป็นพระเนี่ยอยู่จังหวัดเพชรบุรี อยู่วัดเก่าแก่โบราณแห่งหนึ่ง ซึ่งมีวัตถุโบราณมากโยม แล้วเขาก็เอาของโบราณไปบรรจุไว้ตรงนั้นตรงนี้ ทีนี้ก็ปรากฏว่า มันมีพวกนักเลงค้าพระเนี่ยอยากจะได้พระกรุสมัยเก่า รุ่นหนึ่ง มันก็อยากจะรู้นักว่าอยู่ตรงไหน แต่ว่าพระทวนเนี่ยในตอนที่บวชอยู่แกรู้เพราะอะไร เพราะอยู่ใกล้ชิดกับอดีตหลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยสิ้นบุญไปแล้ว หลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังว่า ตรงบริเวณคอพระปรางองค์เล็กเนี่ย พระอาจารย์ของท่านเคยบรรจุพระเก่าแก่ไว้หลายองค์ทีเดียว ก็เหมือนอย่างเจดีย์ที่วัดเราโยมนะฮะมีบรรจุของดีเอาไว้ที่เจดีย์สูงๆนั่นน่ะ ที่วัดเรานี่เจดีย์สูงหกสิบเมตรนะ ไม่มีขโมยคนไหนมันกล้าปีนขึ้นไปถ้ามันปีนไปได้ก็เสร็จมันเหมือนกัน ในที่สุดไอ้ขโมยพวกนี้มันก็มาถามพระทวน พระทวนแกก็เลยเผลอบอกไป แล้วก็ยังพูดอีกด้วยว่า ถ้าหากว่าได้มายังไงก็แบ่งกันสักองค์สององค์นะเนี่ยพูดไปทำนองนั้น มันไปเจาะในตอนกลางคืนได้มาจริงๆโยม เจาะจงคอเจดีย์ เสร็จแล้วก็พระแบ่งให้พระทวนเนี่ยหนึ่งองค์ เป็นพระอะไรโยม เป็นพระร่วงรางปืนสมัยสุโขทัย พระทวนก็กระหยิ่มยิ้มย่องเลยในตอนนั้นนะ เสร็จแล้วตอนที่แกป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลศรีราชปรากฏว่า ภาพต่างๆที่แกเคยทำในสมัยอดีตเนี่ยมันลอยนวลผุดโผล่อยู่ในหัวใจแก สั่งให้คนบอกมาไปบอกมหา Boonma มาเยี่ยมหน่อยสิ นิมนต์หน่อย อาตมาก็เลยไปเยี่ยม แกเลยเล่าเรื่องนี้ให้อาตมาฟังว่าเนี่ยที่สาเหตุโดนเจาะคอเป็นฝีในคอหอยเนี่ย ก็เพราะเป็นตัวชี้ให้ขโมยนะมันไปเจาะเจดีย์ เพื่อไปเอาพระเก่าโบราณออกมาขาย ผลกรรมมันแรงมากเพราะเทวดารักษาเจดีย์เขาไม่ยอม แล้วในที่สุดก็เลยส่งผลทำให้แกเป็นมะเร็งในลำคออยู่ นี่คือเรื่องซึ่งมันนำมาเล่าญาติโยมฟัง อันเราไม่ควรประมาท อันเรื่องที่ไม่ดีทั้งหลายนี่ไม่ควรประมาท โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่อาตมาเทศน์นี่ญาติโยมคุยเสียงดังก็อย่าประมาทนะ เพราะเดี๋ยวเป็นมะเร็งในปากอาตมาไม่รับรองนะ เพราะเวลามีใครพูดเสียงดังแล้วอาตมาก็มักจะหยุดเทศเลยอย่างนี้เป็นต้น แต่เมื่อกี้นี้จะเปิดประตูเสียงดังอภัยกันไม่เป็นไร ไอ้นั่นถือว่าเป็นการปลุกญาติโยมที่นั่งหลับอยู่ ให้ตื่นขึ้นมามีสติฟังเทศฟังธรรมกันหน่อย โดยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอน ว่าเราชาวพุทธทั้งหลายควรตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เพราะความประมาทนั้นเป็นทางให้เกิดความวิบัติเสียหายหลายๆประการ สู้ความไม่ประมาทไม่ได้ความไม่ประมาทนั้นเป็นทางปลอดภัย เหมือนกับญาติโยมชาวไทยที่มีความปลอดภัยอยู่ทุกวันนี้เพราะเราไม่ประมาท เราหาโอกาสรักษาศีลบำเพ็ญทานเจริญภาวนาว่าไปเรื่อยๆ ทำอย่างนี้บ่อยๆจะทำให้ชีวิตของเราครอบครัวของเราและประเทศของเรามีความประมาท ดังในที่อาตมาภาพชี้แจงแสดงมาด้วยประการฉนี้ รัตนัตยานุภาเวนะ ด้วยเดชะกุศลผลบุญ และด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ขอจงได้ช่วยอภิบาลประทานพรให้ท่านทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระปฏิภาณธรรมสารสมบัติ ประสงค์สิ่งใดขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ ดังที่ท่านประสงค์จงทุกประการ เทศนาบรรหารมีในดังชี้แจงแสดงมา พอสมสมัยได้เวลาจึงขอสมุติยุติพระธรรมเทศนาลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะ